เอาตัวเล็กหรือจะเอาตัวใหญ่ อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเล็กหรือจะเอาตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่ดีกว่า ตัวนี้แหละ
สวัสดีครับพี่น้อง เอ้ามื้อนี้มาเบิ่งไส้เดือนคู่ครับผมพี่น้องต้องบอกว่าคลิปนี้นี่ดุเดือดแห่งปีเลยพี่น้องเอ้ยมันบักอย่างคักเลยครับผมอยากให้พี่น้องรับชมไปนำกันเบิ่งพี่น้องหัวบักคือลือบักนี่นี่โอ้โหบักรถไฟเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นบักเรือดำน้ำครับผมอยู่คนละจุดกับบักเรือดำน้ำมันมาฮอดมันกระดมเลยพี่น้องเอ้ยเอาละหัวคือลือขนาดนี้ของแท้แน่นอนพี่น้องไส้เดือนคู่พี่น้องใส่ไว้เบ็ดไว้สองหลังเลยมื้อนี้เอาจัดไปครับอันใดสิคักบ่คักจัดไปเลยพี่น้องเอารุ่น รุ่นไปนำกันครับรุ่นไปนำกัน นี่มาฮอดเพิ่นค่อนข้างสิสิระแวงแหน่จักหน่อยเด้ครับผมพี่น้องเพราะว่าปลาใหญ่นี่มัน กินแบบระวังนี่ครับผมเอา ดมครับโอ้โห ดมดมเบิ่งครับเบิ่งดมอย่างเดียวเอาเอาเอา
เฮ้ยอันนี้ก็น่าอร่อยเฮ้ยอันนี้ก็น่าอร่อยนะ เฮ้ยแล้วเราจะกินอะไรดีวะเนี่ยเนี่ยมันมีอยู่สองตัวเนี่ย แต่จะเอาตัวนี้หรือ มีแต่ตัวน่าอร่อยเลยว่ะเอ้ยเฮ้ยแล้วเราจะเอาตัวไหนดีวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเลือกไม่ถูกเลยเอาไงดีวะ เอายังไงดีวะคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน แล้วเราจะเอาตัวนี้ดีไหมเนี่ยไอตัวเล็กเนี่ยไอตัวเล็กนี่มันก็น่าอร่อยเหมือนกันนะ หรือจะเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่มันก็น่าหม่ำไหม หรือจะเอาตัวใหญ่ดี ตัวไหนดีวะเลือกไม่ถูกเลย เอาตัวเล็กหรือจะเอาตัวใหญ่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเล็กหรือจะเอาตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่ดีกว่า ตัวนี้แหละ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอา รุ่นครับผมปันที่นี่แมนห้องเฮาแล้วแมนบ่ โอ้โห มันกัดกระชากพี่น้อง โอ้ยบ่ติดมันกลับมาใหม่ครับผมโอ้ยของแท้พี่น้องเอาละคันมันได้กัดแล้วมันต้องกลับมาอีกครับผมเอา มันบ่ละแบงแล้วพี่น้องเอามันกลับมามันก็ดมอีกคือเก่ารุ่นครับรุ่นจังไดก็เป็นของเฮาละมือเนี่ยเอาละไอ้ตัวนี้นี่ บักรถไฟครับผมเอาจัดไปกินเลยนั่นละ เฮ้ยอย่าดมมากอย่าดมมากเอาเอาเอากอดังกอดังกอปากแล้วบานี่เบ็ดกอปากแล้วเป็นยังไงเอาเอาดมไปดมมากกอปากแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเอา เฮ้ยหลุดวะพี่น้องอุ้ยเกาะใต้ปากครับผมว่าหั่นนะเอาละ บานที่นี่เดี๋ยวก็ได้รุ่นครับผมเอามันกลับมาอีกมันกลับมาอีกพี่น้องโอ้โห กลับมาก็คือเก่าครับเอามาดมมาดมครับ มาดมมาลีลาอยู่นี่ละเอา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  เอานั่นละเอาเลย ไส้เดือนน่ะเหลืออยู่ซ้ำนั่นละมันกัดไปเมื่อกี้น่ะเฮ้ยเฮ้ยเอา ไปอาดลาดอีหยัง วะ เอา เอา กลับมาใหม่คนละโตพี่น้องอันนี้ตัวนี้ตัวน้อยครับ ตัวนี้ตัวไม่ครับผมนั่นบักนั่นกลับมาไรครับผมมีสองโตพี่น้องโอ้โห ตัวน้อยว่าอยู่ไม่ได้แล้วขาใหญ่มาตัวน้อยลบครับผมเอาบักใหญ่มาอีกบักใหญ่สิเอาว่าบานที่เนี่ยเอาเลย เอาเลยบ่ต้องดม บ่ต้องดมอ้าวบ่เอาพี่น้องอีหยังวะบานที่นี่โตน้อยมาดิบานที่นี่เอา รุ่นครับรุ่น รุ่นครับรุ่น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 ตัวน้อยสิเอาหรือบ่เอา จัดไปครับตัวน้อยสิเอาบ่ ตัวน้อยก็ลีลาพี่น้องเอ้ยวนหน้าวนหลังเอาเฮ็ดจังไดเนาะบานที่นี่นั่นละนั่นละนั่นละอื้อ วนหน้าวนหลังอยู่นี่วนหน้าวนหลังอยู่นี่เอาเลยนั่นละนั่นละกัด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 เฮ้ยกัดแล้วพี่น้องกัดแล้วเฮ้ยกัดแล้ว คาบแล้วเฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงสิสิถึกเบ็ดเฮ้ยตอนนี้บ่ทันถึกเบ็ด เฮ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวสิถึกเบ็ดโอ้ยมันบ่ทันถึกเบ็ดพี่น้องเอาเอาเอานั่นครับนั่นนั่นนั่นบ่ทันถึกเบ็ดทันถึกเบ็ดเฮ้ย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 อีกนิดเดียวคาบอีกกลืน บึบอีกนิดเดียวนี่ไหมเข้าปากเลย เฮ้ยเร็วเร็วเร็วอีกนิดเดียวเลยเขาสิเข้าปากแล้ว เร็วบึบอีกนิดเดียวบึบอีกนิดเดียวกึบ กึบ กึบ กึบกึบกึบ กึบอุ้ยเป็นไงเป็นไง เอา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  โอ้ยบ่ทันเข้าพี่น้องบ่ทันเข้าบึบอีกนิดเดียวนะโอ้โหลุ้นพี่น้องลุ้นมันบ่ทันเข้าเบ็ดอยู่เอาเอา เอา เอาสุดได้อีก โอ้สุดได้อีกเข้าบ่เข้าเข้าบ่เข้าเอา โอ้โหเข้าบ่เข้าพี่น้องเข้าบ่เข้าอีหยังวะ เอาเอาไปทางไหนแล้ว หัว ไปทางไหนแล้วเอาเอาเข้าบ่เข้าเข้าบ่เข้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกระชากพี่น้อง โอ้โหหลุดโอ้โห อีหยังวะมันก็กินขี้ไล่แท้อ๋อมันกลับมาไหมพี่น้องมันกลับมาไหมเอาละมันกลับมาไหมมันบ่ยอมนะครับผมเอามันได้ถือกินแล้วเอา เอานั่นละกัดกัดเลย กัด กัดเลยนั่นละกัดแล้วพี่น้องเอามันที่นี่เข่าดวงเบ็ดไปแล้วเต็มปาก เต็มปากเต็มคำไป ไป ไปเลยเอาพี่น้อง เรียบร้อยบ่นี่เป็นของเฮาบ่นี่เอาดึงดึงดึงเบิ่งขั้นเบิ่งขั้นพี่น้องเบิ่งเบิ่งขั้นโอ้โหเบิ่งขั้นครับตีน้ำตามตามครับผมเอา น้ำกระจายน้ำขุ่นตึ๊บ เป็นยังไง เป็นจั่งใด อยู่บ่อยู่เอายังอยู่พี่น้องยังอยู่เอาละเอาละ เอาละยังอยู่โอ้โห แบบนี้เป็นของเฮาแล้วพี่น้องเอา เต็มเต็ม เต็ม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  อุ้ยเอาละพี่น้องตำเครื่องถ่าเลยแบบเนี้ยบ่มีพลาดเอาของแท้เอ้ย หลุดพี่น้องโอ้โหมันกลับมาเยอะอีกต่างหากมันว่า
เบ็ดแค่นี้ไม่ได้กินข้าหรอกไอ้พรานรักข้ารู้หมดแหละเอาแบบนี้เนี่ย ไม่ได้กินข้าหรอกเว้ย
เอาอีหยังวะพี่น้องหลุดเสยเลยโอ้ยบ่ได้กินซ้ำ อีหยังวะ